องใช่
ตัวต่อไปนี่บาลองนี่ชื่ออะไรตัวนี้
ชื่อชอปเปอร์ครับ
ชอปเปอร์นะครับเนี่ยชอปเปอร์ชอปเปอร์นี่ลูกเกิดที่ไหน
อันนี้ผมซื้อมาจากดอนดีเด็กดอนดี
เนี่ยทรง เด็กดอนดีใช่ไหม
ใช่ครับดอนเจดีที่น้องข้าวเนี่ยที่ท่าม่วง้
โอ ได้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ยตัว
ตัวนี้ซื้อมาปีกว่าๆครับ
เริ่มประมาณปีกว่านะ โอ้ บาลองเป็นไงกี่ไฟละ
ตัวนี้บ้านรองแพ้ครั้งเดียวครับครั้งแรกของมันอ่ะที่น้องกระทุ่ม
ไป อ๋อครั้งแรกเลยใช่ลงสนามจริงเนี่ยตื่นสนามอ่ะ
ใช่ครับ ไม่วิ่งเลยครับไม่สู้เลยไม่ยกหัวเลย
กลัวสนามอ่ะ ตื่นใจตื่นคนป่ะคนเยอะ
ไอ้ตัว ชอปเปอร์พวกประมาณสี่
ครั้งแรกของมันเต็มหรือไงผมก็ไม่รู้นะ ห้วยอาจขับไปนะครับ
เลอ
แล้วมันว่ามันก็เบรกซี่ตีเลย
เลอ
มัน
ห้อยไปอ่ะ
ไม่สู้เลย
แล้วก็หยุดเลย
ก็แพ้
ก็จะค่ายเหนือด้วยซ้ำ
โอ้ย
ผมก็เลยให้โอกาสมันแล้วก็มันตั้งรองชนะมาตลอดเลย
หลังจากนั้นอ่ะ
ที่ฝ่ายห้าฝ่ายได้ไหม
ใช่ครับ
หลังจากนั้นอ่ะห้าไฟติดคอกันชนะหมดเลย
ห้าไฟต์
ตลอดเลยครับมัน
ใช่ครับ
โอ้
ตั้งในอย่างเงี้ยเนี่ยไหนก็รุ่นเนี่ย
อืม
แล้วก็จะปลดมาจะเฮ้ยเปมจะผลักมันบ้างแล้วก็จะให้ไอ้แข้งไอ้น้องเปมเป็นบ้าง
เออ เออ อืม
มันร่วมกันอยู่ตอน
มันเป็นงัววิ่งหัวสูงขับน็อกมันก็ลุยนะถ้าซ้อมอะ
โอ้เนาะ เลอ
แต่มันฟูกจริงไม่ได้หรอกมันวิ่งหัวสูงจะ
ถูกจัดเนาะ
มันเนี่ยมันยืนท่าเนี่ยมันก็วิ่งท่าเนี่ย
เนอะยืนอย่างนี้วิ่งอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับมันวิ่งหน้าเลือดหน้าลอยครับพวกตัวเนี้ย้
<laughs> โอ ยตายแล้ว โอ้วิ่งไม่มีวิ่งวิ่งสองเดียว <laughs> โอ้ยตายแล้วโอ้เนี่ยอายุไม่ประมาณสามเนาะ2 ขวบ 3 ขวบ
ครับทายฟันคู่เดียวครับประมาณ
ประมาณคู่เดียวก็ประมาณ2 ขวบกว่า
ครับ
ประมาณ2 ขวบกว่านี่น่าติดตามมากนะครับเนี่ยห้าไฟต์ห้าไฟต์ล่าสุดชนะหมดเลย
ใช่ครับ
เนี่ย
ลาลับลวงไปตามเวลา